บทความ YouTube Merlin Speed Train Merlin Speed Train ความยาว ห้าร้อย คำ หัวข้อคลิป Merlin Speed Train รถไฟพลังเวทมนต์แห่งอนาคตของไทย ที่เร็วแรงและล้ำเหนือจินตนาการ เนื้อหาบทความ ในโลกแห่งเทคโนโลยีที่ไม่เคยหยุดนิ่ง Merlin Speed Train Merlin Speed Train คือชื่อที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางในฐานะรถไฟความเร็วสูงแนวใหม่ที่ผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และจินตนาการได้อย่างน่าทึ่ง รถไฟขบวนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะในการเดินทาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่เน้นความล้ำหน้า ความหรูหราและแรงบันดาลใจจากโลกแห่งเวทมนต์ Merlin Speed Train ได้รับแรงบันดาลใจจากพ่อมดในตำนาน เมอร์ลิน ผู้มีพลังวิเศษอันยิ่งใหญ่ขบวนรถไฟนี้ออกแบบมาให้มีรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว สีเงินน้ำเงินมันวาวเสมือนกับหลุดออกมาจากนิยายแฟนตาซี ภายในขบวนรถมีการตกแต่งแบบสตีมพังผสมล้ำยุค พร้อมเทคโนโลยี เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวให้ผู้โดยสารทุกคน ด้านความเร็ว Merlin Speed Train สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วเหนือระดับรถไฟปัจจุบันของไทย การเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นด้วยระบบรางลอยแม่เหล็ก มาร์กลอฟ ทำให้การเดินทางราบรื่นไร้แรงสั่นสะเทือน สิ่งที่ทำให้ Merlin Speed Train พิเศษกว่ารถไฟอื่นๆ คือ ห้องโดยสารเวทมนต์ ซึ่งออกแบบมาให้เสมือนกับอยู่ในโลกแห่งเวท ผู้โดยสารสามารถเลือกธีมห้องพักเช่นปราสาทลอยฟ้าห้องเรียนเวทมนต์หรือห้องรับรองอัศวินระบบแสงและเสียงในห้องปรับตามอารมณ์เพื่อสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ไม่เพียงแค่ความบันเทิง Merlin Speed Train ยังมุ่งมั่นด้านความยั่งยืน โดยใช้พลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์และระบบเก็บพลังงานจากการเบรก ทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเป็นส่วนหนึ่งของแผนการพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวของประเทศไทยในอนาคต Merlin Speed Train จึงเป็นมากกว่ารถไฟ แต่คือการเปิดประตูสู่โลกใหม่ที่ความเร็วความคิดสร้างสรรค์และเวทมนต์สามารถเดินทางร่วมกันได้อย่างกลมกลืน เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศไทย ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของระบบคมนาคมยุคหน้า คำอธิบาย Description Merlin Speed Train คือรถไฟความเร็วสูงแห่งอนาคตที่ผสานพลังเทคโนโลยีและแรงบันดาลใจจากโลกเวทมนต์ มาร่วมสำรวจเส้นทางเวทมนต์สุดล้ำที่เปลี่ยนการเดินทางให้กลายเป็นการผจญภัยเหนือจินตนาการ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Merlin Speed Train เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟอนาคต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟความเร็วสูง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเวทมนต์แห่งการเดินทาง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟล้ำยุค เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาเกลวีไทยแลนด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟไทยใหม่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมระบบรางไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อมดเมอร์ลิน Top สิบ Keyword Keyword Merlin Speed Train รถไฟความเร็วสูง รถไฟเวทมนต์ เทคโนโลยีมา กลอฟ รถไฟอนาคตไทย การเดินทางล้ำยุค ระบบขนส่งแห่งอนาคต Merlin Speed Train พลังงานสะอาด ห้องโดยสารทีมเวทมนต์ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์ สคริปต์วิดีโอ หรืออินโฟกราฟิกประกอบคลิปเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ